คุณพัฒน์ครับ สวัสดีครับ
ผมแต่งงานกับแฟนผมมาเจ็ดแปดปีแล้วนะพี่
ครับ
ครับ
ค่ะ
ผมไม่มีอะไรกับเขาเลยอะ
จดทะเบียนสมรสกันหรือเปล่าครับ
ไม่ไม่จดครับ
ครับ
แต่ผมไปเจอผู้หญิงอีกคนหนึ่งเข้ามาในเข้ามาในชีวิตผม ตอนที่ผมแต่งงานปุ๊บเขาก็เริ่มเข้ามาผม
อือฮึ
แต่ผมอยู่กับเขามีความสุข
ภรรยาทราบเรื่องนี้ไหมครับ
ผมไม่ ไม่ไม่รู้ครับ
อะไรที่ทำให้ไม่มีเพศสัมพันธ์กันมาตลอด เจ็ดแปด ปีครับ
บอกไม่ถูกอะพี่ แต่แฟนผมทำงานดึกบางทีทำงานทีหนึ่งตีสี่ตีห้าสว่างอะไรเงี้ยเหมือนกับไม่มีเวลาให้กัน
ก็ ครับ
อืม
นี่คือ
เหมือนกับว่าอยู่กันแบบต่างคนต่างอยู่เนาะ
ถูกต้องครับ
แสดงว่าตอนนี้ผมมองคือสองคนนี้มีความเมตตาต่อกันแต่ไม่ได้มีความเสน่หา
ถูกต้อง
เปรียบเทียบกับอีกคนหนึ่งนะครับที่คุณมีใจให้กับหล่อนฮะ
เขาก็มีใจกับผมเขาก็บอกว่าเนี่ยมาอยู่กับมาอยู่กับนี้ได้ไหมแต่ผมบอกว่าไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวถ้าผมมีแฟนอยู่นะผมบอกเนี่ยทางโน้นก็ไม่พอใจบอกไม่ถูกอะมันทำอะไรไม่ถูกอะมันเหมือนอยู่ตรงกลาง
อืม อืม ครับ ผมมองอย่างนี้ครับว่าคุณพัฒน์กับภรรยาที่แต่งงานกันเนี่ยนะครับคือเป็นความสัมพันธ์แบบว่ามีแค่อยู่ด้วยกันเฉยๆเรียกว่ามี
ค่ะ
intimacy อยู่ใกล้ชิดสนิทสนมแต่ว่าไม่มีการ
ค่ะ
make love ไม่มีการเสน่ห์ความเสน่หาแล้วก็ไม่ได้มีข้อผูกมัดในทางกฎหมายอ่ะคือมันกลายเป็นแค่เหมือนกับว่าเป็น
อืม
friendship เป็นกัลยาณมิตรฮะอยู่ด้วยกันบ้านเดียวกัน
ค่ะ
อืม
คราวนี้กับอีกคนหนึ่งเนี่ยเรามีความเสน่หา
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้มันเป็นความสัมพันธ์แบบสองขาก็คือว่าขาหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นความรักแบบว่าเหมือนกับ roommate companionate love แต่อีกขาหนึ่งกับแฟนที่คนรักนะฮะตอนนั้นอ่ะเป็น romantic love ผมคิดว่าดูกันไปเรื่อยๆครับถ้าไหนที่เรามีความสุขมากกว่าแล้วเป็นการเป็นข้อตกลงกันทั้งสองฝ่าย
ค่ะ ค่ะ
นะครับเช่นภรรยาคนที่แต่งงานด้วยอยู่กันไปนานๆแล้วรู้สึกว่าไม่มีความสุขแล้วเขาอาจจะมีเหตุปัจจัยใหม่ในชีวิตที่เข้ามาเขาอาจจะมีทางเลือกใหม่ๆส่วนคุณก็สามารถที่จะสามารถที่จะใช้ชีวิตคู่กับคนที่คุณรักจริงๆนะครับตรงนี้ต้องดูระยะยาวครับเพราะว่ามันทุกอย่างคลุมเครือเพราะว่าคุณพัฒน์เองก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเฮ้ยทำไม
ค่ะ
ตัวเข้าไปเลย
ชีวิตทุกวันนี้มันเป็นอย่างนี้
ค่ะ
นะครับหมอเองก็ยังไม่เคลียร์เหมือนกันครับคราว
อืม
ครับ
นี้ความรักแบบเมตตาเนี่ยทำให้ไม่กล้าที่จะแตกหักฮะเพราะ
พอไหมครับ ครับ
ค่ะ
ว่ายังถนอมน้ำใจกันอยู่
อืม ค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เลยถนอมกันไปอย่างนี้ฮะก็เลยเป็นปัญหาที่เรื้อรัง
อ๋อ ค่ะ
โอเคครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับคุณพัฒน์ครับ ค้นหาตัวเองให้เจอนะครับ
ครับผมครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
อ่าเห็นไหมครับชีวิตคู่ไม่ได้แปลว่าจะต้องมีความสุข
ประเด็นมันกว้าง
อื
เสมอไป
ใช่
ม ค่ะ
ฮะเพราะฉะนั้นผมอยากสรุปว่าชีวิตคู่เนี่ยเวลาเราจะเลือกใครสักคนหนึ่งมาเป็นชีวิตคู่ของเรานะครับต้องทั้งชอบและทั้งใช่
ค่ะ
ครับ
คือชอบเนี่ยคือมีความเสน่หาแล้วใช่เนี่ยคืออยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขมากกว่าอยู่คนเดียวอันที่สองอยู่แล้วชีวิตต้องดีขึ้น
ค่ะ
อืม
ฮะถ้าเราไม่ชอบหรือไม่ใช่ตรงนี้ความสัมพันธ์มันก็คลุมเครือแบบทุกวันนี้
แล้วจะกลายเป็นปัญหา ไม่มีความสุขทั้งสองฝ่าย
แล้ว ชีวิตคู่หลายคู่เป็นอย่างนี้ในประเทศไทยเยอะมาก
ค่ะ
นะครับ สำคัญที่ความชอบ
ค่ะ